ประมาณเกือบเดือนหนึ่งแล้วครับ
เกือบเดือนแล้วอาการเป็นยังไงครับ หลังที่จากทานแล้ว
ดีขึ้นมากครับ ดีขึ้นมากครับ
จากที่เคยมีอาการ
ครับอ่าชา มือชาเท้าชาเท้าชา
แล้วจะ
ก็ไม่ชาแล้วครับ
ครับตอนนี้ไม่เป็นแล้ว
ครับไม่เป็นแล้วครับ
ครับแล้วคิด
เพื่อนเขาก็ทักว่าหน้าตามึงอะสดใสขึ้น
หน้าตาสดใสขึ้นขนาดเพื่อนเห็นชัดเจน
เลือดอะตอนแรกหน้าเขาดำไง
อ๋อ
ดำ
แล้วตอนนี้
พอทานอันนี้ไปดูเนี่ย
ดูครับหน้าผ่องใสขึ้นนะครับ
ใช่
ครับ
แล้วก็คิดว่าถ้าถ้าทานดีอย่างนี้จะบอกต่อคนอื่นไหมครับ
ครับผมก็ต้องบอกเพื่อนๆต่อ
บอก
นะครับ
จะได้ หายทุกโศกโรคภัยที่
ครับ ราคาขนาดเนี้ย เค โอ เนี่ย คิดว่าแพงไหมครับ
ไม่ค่ะ
ไม่แพงครับไม่แพงครับ
เซ็ต พอดีกำลังพอดีเลย
ไม่แพงพอดี กำลังดี
เราคิดว่าราคาขนาดเนี้ยมันคุ้มมันคุ้มกับที่เราทานไหมครับ
คุ้มครับคุ้มคุ้มค่าเลยครับ
คุ้มค่ะ
อืม
คุ้มค่าเลยนะ
ครับ
ครับ คุ้มค่ามากๆครับ